เออ
Capture the photo of the ghost. Get the ghost to walk out.
เดี๋ยว ขออะไร ถืออะไร
Have a member of your team
Daniel.
Martinez Martinez Daniel Martinez.
First take key. The key.
อืมคนนี้เขาเอาของมาเพียบเลยเว้ย
เขาเล่นนานดี
แล้วเราต้องเอาอะไรไปบ้างวะ
You tell us what to do.
Okay, take a light.
Take a light.
โอเค
Take everything.
Take everything. โอเคงั้นกูเอากล้องเอานี้มา
<laughs> แค่ไม่ติด เดี๋ยวนะ
Strong flashlight ฮะ
ไฟแช็กเดียววะ
flashlight ต้อง flashlight ไม่ต้องอะไรมั้งต้อง flashlight เอาวางไว้ก่อนตุ๊บอันนี้ไว้เออ
Take the key on table.
Here we go. อาฉีที่ we go อาฉีเอ้ยกดผิดถ่ายรูปไปแล้ว
Foggy. Oh,
เดี๋ยว
don't take all the pictures.
I take the picture of the ghost.
I take the picture of the
<laughs>
เดี๋ยวนะเราต้องวางกูต้องวางปะ
รู้สึกว่า5 นาทีแรกอ่ะจะเป็น setup ยังไม่ขึ้นยังไม่เจอผีกัน มันจะเริ่มออกฤทธิ์เลยฮะ
Hello?
เออเปิดไฟแม่ง Daniel I miss you.
อ่ะ
Daniel I miss you.
<laughs> โอ้โหไฟฉายเขาสว่างไงเนี่ย
โอเค <laughs> เย้มันเปิดประตูกูก็ตกใจไอ้สัส
ระวังนะเว้ยผีมันรู้
อะไรนะ
ถ้าเราด่ามันอะผีมันรู้มันใส่ไว้
Daniel you is handsome.
ตุ๊กตา
Oh.
Oh
โอ้กระตุก
oh
Bone. Bone here.
Take a picture.
Take a picture. Yeah.
Take a picture นี่ไง
โอเค
Then take the bone.
Take a bone ด้วย
Oh. Oh, we have Ouija.
อะ โอ้ตาดีมาก
อ๋อฮะ
All right. Come. Oh, come to Ouija.
โอเคโอเค มันไอ
ไปเลยนัดมาห้องนี้มาลงห้องนี้
ตัวไออันเนี้ยคือเราวางของยังไง
อ่ะ
ไอที่กูถืออยู่ เนี่ย
Okay, we asked the ghost.
มันวางยังไง
คืออะไร กด G ป่ะ
Where are you?
ฮะ G เหรอ
กด G
Oh,
อู้
B
B
A S E basement.
Basement เออ
Take a picture. Oh, hall, basement hall.
ฮะอะไร นะ
Okay, we go find the ghost at basement.
เราตามผู้เชี่ยว
Basement hall
Ghost is at basement.
เราตามผู้เชี่ยวชาญไป
Here, somewhere here.
ทำไมเหี่ยว
Hello, Daniel. Are you there?
Daniel
Say something.
where you are you where Daniel โอ้ย
ไอ้เหี้ยบอย
มาแล้ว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  เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครนะใครนะใครนะยืนนะใครอยู่นะใครใครอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วไฟไม่กระพริบแล้ว
ดูไงว่าไฟกระพริบวะดูไง
ไฟฉายมึงกระพริบเมื่อไหร่แล้วท่านเหมือนแล้วแหละ
อ๋อ อ
เสียงแหละ
เนาะ
ผีมาผีมา
เอ็งอยู่ไหนวะเพื่อน
กูอยู่ข้างนอก
อะไร
Give us a sign.
โอ้ย เฮ้ยมัน พูด
Oh, he said something. Spirit box.
เกิดอะไรขึ้นเพื่อน กูลงไปได้ไหมเนี่ย
มันพูดได้มันพูดมา โอ้ทำไมบ้านอยู่ๆไฟดับ น่ากลัวจังเว้ย
ใช่เหรอ เนี่ยมันเอาเกลือมาวางตรงนี้แล้วเว้ย
I think I hear him. He's here.
ไม่กลัวเฮียอะไรแล้วนะ
Where are you? Where are you, man? อ๋ออยู่ข้างล่าง
Show us a sign.
หมายถึงให้กูปิดไฟฉายเหรอ
ปิดไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
Oh.
โอ้
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้
โอ้
Oh.
ชิต อ๋อตรงนี้มีไม้กางเขน โอเค I take a picture
โอเค I take a picture.
I
I got
got
ghost picture now.
picture
Okay.
ไอ้เหี้ยอย่างซอมผีไอ้สัตว์
เฮ้ย
Huh?
ไม่ได้
Ah, ah, run, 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 run.
หนีหนีหนีเพื่อนหนีหนีหนีขึ้นมา ไปแล้วบินบิน
Okay, okay, okay. We okay. Okay,
เก่งยัง
we okay. We're okay. Okay.
หายไปคนหนึ่ง
เออเพื่อนหายไปไหนวะ
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Tick. Nothing.
อ๋อนี่คือแบบเราตั้งกล้องไว้ใช่ไหมแล้วก็เราดูใน
กูตั้งไว้
แล้วไอ้หญ้าไอ้ฟางนี่ทำอะไรได้วะ
ไปตามมันไป
ไอ้ไม้เนี่ย
ไม่รู้แม่งเนี่ย
เล่นด้วยความไม่เป็นอะไรสักอย่าง
กูว่าบักอีบักตายแน่เลยเนี่ย
Daniel, come here.
Daniel I miss you Daniel
Kiss me, Daniel. Mwah, mwah, mwah.
โอ
Oh, no, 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 no.
้
Hide, hide.
โป๊ะ ตายหนึ่งวะน่ะ
ตาย
เรียบร้อยไปหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
Oh, he's dead.
โนอาเฟนได้ไหม
Ah, no. There.
No <laughs> No My God
What?
I'm sad.
ตายเลยเฮีย
Oh, no.
It's very sad.
นัดปิดประตูดิประตูบังกล้องเนี่ยฮะ
He is dead.
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะในกล้อง
He destroyed the cross.
ใช่
ทำลายไม้ กางเขนด้วย
But we have two, huh? Give us a sign.
โอ้โอ้โอ้
Oh, he said far. He's not on the screen. But what about temperature? Is it cold?
เฮ้ยเหี้ย
Oh, he's there. He's there.
อย่าบอกนะ
No, no, no. It's okay. Come, come.
โอเคโอเคโอเค
It's okay.
โอเค man โอเค man
เออไฟกระพริบ
Oh no.
นัด
No
มึงรอดปะเนี่ย
No No
Shh, shh, shh. Here, here. Off, off, off your light.
ปิดไงวะปิดไฟไงอะ
มึงตายเหรอ
ปิดไฟไม่เป็น
มึง
กูปิดไฟไม่เป็น
ตายเหรอ ขี้ขวา ตายเหรอ
ตายเลย
ไม่ ทำไม
ปิดไฟไม่เป็นน่ะ
มันบอกให้ปิดไฟเหรอเมื่อกี้เพื่อนอะ
เออ
No ได้ ready แล้วเร็ว ว่า วันปิดสัญญาเขาว่าบอกตี 3ต้องเลิก ตี 3ตี 4ไม่เกี่ยว คนนี้มันเล่นเก่งเขาอยากเรียนรู้เขาอยากเล่น บักนี่แม่งเก่งว่ะ <laughs> นี่ตลกเลยฮะ
เป็นอยู่
อ้าวบักหนึ่งลงไปแล้ว
เขาที่จอห์นกาเซีย โอเค ไฟฉายเองสว่างยังวะ
Okay, let's go.
อะไรเหรอ
Hey Ghost, where are you, Ghost? Fuck you.
เชีย
โอ้โห
Oh, there's a bone here.
<laughs>
Bone on the floor.
โหดร้ายครับ ถ่ายแล้วยายเคโคตรเป็นงานมึงเป็นใครเนี่ย ด่าผีด้วยมาถึงโกด
Oh, maybe here.
Ghost, come kill me.
I see something on the camera.
เขาบอกว่า
Hey Ghost, come kill me.
หรือกูสโคปเก็ตมีไอ้เหี้ยนี่มึง
โคตรเก่าอ่ะ
เอาไปไหนล่ะมึงไปไหนละ
มันเข้าห้องไปแล้ว ไฟฉายโคตรสว่างของมันนะ
สตองไลท์ไง
เดี๋ยวเราต้องดูว่าไอ้ผีตนคนนี้เขาชอบอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ใช่แล้วดูก่อนว่าเขาอยู่สิงอยู่ห้องไหน
We'll check upstairs.
โอเคโอเคโอเค
นะขึ้นตามเขาไป
Oh, Ouija board.
อ่ะ
We can ask the ghost.
โอ้โอ้ได้บอร์ดแล้ว
Right. Let's ask the ghost some question. Where are you? Upstairs.
Upstairs.
Oh.
อยู่นี่เลยเฮีย เฮีย
You here, right, John?
Oh, bathtub.
Bathroom.
Bathroom. Oh, bathroom. Oh, up here, bathroom.
ฟังวันนี้แม่ง
Oh, I stepped in the salt.
เอ้ยมันเหยียบซ้ายไอ้มันเหยียบไป
Put the cross in the bathroom.
นัดเอา วางพื้นเลย
อ่ะแป๊บนึงเพื่อน
Where we put the sensor.
วางแล้ววางแล้ว
เราต้องทำให้ผีโกรธ
Garcia, where are you? Stupid ghost.
จอห์นกาเซีย
John, Ismail.
John, Where are you? Show yourself.
Where are you, John?
Man, I want to kick ass.
John.
<laughs>
มึงกด B ไปเนี่ย
Where are you, John?
I want to kick ass you John
John!
จอห์นเกรเซีย
Kick your ass, John.
กีบันได
John
Come out here, John. John.
Come here John
John, come, show yourself.
<laughs> เปิดประตู
You big baby.
จอห์นกดแล้ว จะมาแดก
John. Show yourself, John.
จอห์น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 
John come here kiss my ass.
Come here, John.
แล้วเราไปด่าผีฮะ
John.
แต่ไฟเปิดเต็มบ้านนะฮะ
Oh, oh,
โอ้โอ้ โอ้
oh, the cross.
โอ้
It burned the cross. Okay, let's go.
โอเคโอเคโอเค
โอเค
Okay, that's we done, right?
we done อ๋อ what about sanity
Oh, what about sanity?
Oh, run, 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 run. Run, run. Hide, hide, hide.
Run run run
นี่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 
หนีก่อนหนีก่อน
มันล่าอยู่มันล่าอยู่ปิดไฟปิดไฟ
Off your light, off your light.
โอเคโอเคโอเคแมนเดี๋ยวมืดมากกูมองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อน
โอเคไปได้ไปได้ออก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 
Alright, we did it.
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงออกมายัง
ยังเลยอ่ะ
มาดิ
กูอยู่ไหนวะ
มึงอยู่นี่เพื่อนมึงอยู่นี่มึงมาหากูเนี่ย
อ่าโอเคโอเค
<laughs> หลงทางไงฮะ
<laughs> ลง
เดี๋ยวมันคุยกับคุยจาอยู่เว้ย
อ่ะ
มันคุยกับกระดาษกระดานคุยจา
อ๋อ โอเค
How old are you?
มึงรู้ใช่ไหมในคืออันนี้คืออะไรกระดาษ
อ่ะก็เหมือนแบบอันนี้ปะผีถ้วยแก้ว
เออมันคือผีลูกแก้วฝรั่งเนี่ย
Make sure you put it in your book.
อ๋อนี่คือเราผ่านแล้วเหรอ
นี่ไง
Revenant.
มึงติ๊กยังติ๊กยังกด J ใช่ไหมแล้วก็ติ๊ก
อ่าติ๊กว่า
Ready?
Ghost Writing ตรง Evidence ใช่ไหม
Ready?
Ghost Writing
อ่า evidence
Freezing Temperature Ghost Orb แล้วมึงก็กด Revenant
นั่นนั่นนั่นแป๊บนึงนะ
มันปิดรถแล้วเพื่อนเออ
อ่ากูไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนลองใหม่ก็ได้
อ้าว <laughs>
Good game. Good game.
ได้80เวล2แล้ว โอ้โอเค
Good game.
พอแล้วเพื่อน
เออเออโอเคโอเค